สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว มื้อนี้สิพามากิน เพื่อพวกเจ้าว่าอีหยัง ไอ้ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นใส่กับอันปลาดุก ผัก 80 ล้านสวน นี่ครับ พริกหยวก เอามาให้เบิ่งซื่อๆดอก เห็นบ่ อีหยัง คิดฮอดพ่อข่อย พ่อข่อยขายผักอีหยังครับ เพื่อต้องการไปติดต่อได้ อยู่ตลาดสดอำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร พ่อข่อยรายใหญ่เติบละอยู่หั่น โอ้ย เข้าตาด้วยครับ แซ่บด้วยครับ หอยอีหยัง โอ้ คิดฮอดพ่อ หน้าพ่อหอมๆอยู่ เป็นหยังหอม นี่ก็เผ็ดบ่แฮงครับ พริกแดง สำหรับคนมักเผ็ดก็เพิ่มพริกผงอีก แต่ของผม สำหรับผมก็ส่ำนี้ครับ เพราะว่าผมทั้งตำทั้งตัดใส่พร้อมหมด เป็นหน่วยเป็นหน่วยอยู่ พริกสวนหนึ่ง อ่อนซ้อนออกพริก พริกแดงนะ โอ้ย ปลาดุกครับ ไป ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมอยากกิน กินไปมันเหลือ มีตนคนเลี้ยง แล้วกินข้าวละ อย่ากินติงกินขว้าง มันสิบาป ไป พริก ลองดู เนี่ยใส่มือก็สิบ่ได้กินดอก เส้นข้าวปุ้นถืกน้ำคือคักไปได้ครับ ทำแป้งถืกน้ำแหละ ม่วนครับ โอ้ คักเลยครับ เติมเส้นจักหน่อยบ่พี่น้อง จักหน่อยหนึ่งพอดี เอา ใส่เส้นจักหน่อย หน่อยหนึ่งพอ นี่แหละ มาบัดนี้ ว่าเอา บังหน้ากล้องคืออยู่บาดเนี่ย อันก้นหัว เอา โอ้ มาเลยบัดนี้ ไอ้ก็บั้งไฟจะแสนจะสูงนะ บางทางก็ปาด โอ้ย เข้าตาเด้อพี่น้อง ลองเฮ็ดง่ายๆ บอกสูตร กะปินิดนึง น้ำปลาแดกน้อยหนึ่ง ปลาดุก ปรุงเครื่อง แซ่บ เว้านัว ผงชูรสต้องใส่ แคทฟิช เขาว่าปลาดุก ปลาปีศาจ เขาว่า ได้ครับ ได้อยู่ มันก็มาเบิดอีหลี ไปว่ามันสิบ่เบิด เออ พุ้นล่ะ ผักอีหยังข่อยก็ โอ้ บก อาบยาบ ว่ามันน้ำยามแล้ง โอ้โห เหงื่อแตกเลยข่อย ปวด อ๋อ บั้งไฟแสน บั้งไฟล้านเจ้าตัว เออ เออ แซ่บ แซ่บ พี่น้อง แซ่บ แซ่บคักครับ แซ่บนะนาย วันนี้ก็บ่มีหยังหลาย มาเฮ็ดแนวกินตอนตี 1 ให้พี่น้องเบิ่ง กินแล้วผมก็สินอน นอนตื่นแล้วผมก็สิไปเฮ็ดงาน กลับมาผมก็สิกินอีก โอ้ อ้วน อิ่มบ่อิ่ม เอาอีกจักเรื่องก็ได้ เอาพวกเจ้า ข่อยว่าคิดว่ามันบ่ได้เบิดอะนะ เอามาบอกว่าใส่แล้วว่ากินแล้วก็ไปตื่น ตื่นแล้วก็กิน ยุ่งซี่แล้วข่อยนะ บ่มีหยังหลาย วันนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ <laughs> เว้าหยอกพ่อแม่พี่น้องเห็นซื่อๆ ว่ากินอันข้าวปุ้นอ้างซื่อๆ นี่แหละ ขอขอบคุณสำหรับพ่อแม่พี่น้องเด้อ ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามากดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ ฝากช่องน้อยๆ ของผมด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ